อุ่นจับมือพ่อไว้ดีๆนะพ่อจะพาข้ามถนน
ได้เลยค่ะพ่อ
ระวัง
อุ่น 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 เฮ้ยร้องไห้เหรอ อุ่น อุ่นเป็นไร อุ่น เป็นไร เป็นไร ใจเย็นๆใจเย็นนะ ใจเย็นนะพี่อยู่นี่แล้วนะ อุ่นไม่ต้องกลัวนะอุ่น ใจเย็นเย็นใจเย็น เราอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เราอยู่ข้างอุ่นแล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะ อืม อืม กินยาก่อน เดี๋ยวก็หายแล้ว โอเค ใจเย็น โอเค ดีมาก นี่อุ่นฝันถึงพ่ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมทุกครั้งที่อุ่นฝันถึงพ่ออาการกำเริบมีทุกทีเลยอะ
แม่อุ่นเคยเล่าให้ฟังว่า วันนั้นที่พ่ออุ่นโดนรถชนที่ทางม้าลายอ่ะ อุ่นก็อยู่ในเหตุการณ์นะ แต่ว่าอุ่นสลบไป อุ่นเลยจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ หลังจากวันนั้นไม่กี่วันอ่ะเวลาอุ่นฝันถึงพ่อ อุ่นก็จะร้องไห้ทุกทีเลย รวมถึงเวลาที่อุ่นกลัวอะไรมากๆด้วยอ่ะ อุ่นจะปวดหัวแล้วก็เสียสติไปเลย อุ่นเคยไปหาหมอนะ หมอบอกว่าอุ่นเป็นแพนิคอะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างเหอะ กินยาก็หายเนาะ
อืม
พี่โบอุ่นอยากไปเที่ยวอ่ะ
เอาดิ ไม่ได้ไปเที่ยวนานนี่ ไปไหนดีอะ
ไปไหนก็ได้ แต่ว่าพาไปสวนนั้นได้ไหมที่พี่บัวเคยพาไปอ่ะ
อ่า ได้เลยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันนะ
กี่โมง
เย็นๆหน่อย
ได้ได้
เออนี่เย็นแล้วนี่
เย็นแล้ว
กลับบ้านเลยปะ
กลับเลยก็ได้
อืม บ๊ายบาย
เหนื่อยมาก
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
วันนี้อุ่นสนุกมากมากเลยมากับพี่บัวเนี่ย
จริงเหรอเห็นบ่นเหนื่อยตลอดทางเลย
แต่ก็สนุกมากเลยไง วันหลังพามาอีกได้ไหม
วันหลังเหรอได้แต่ห้ามไปกับคนอื่นนะ
ไม่ไปกับใครอยู่แล้วสัญญาก่อน
มาด้วยกัน มาด้วยกันเท่านั้น เฮ้ยมึงสอบเสร็จแล้วไปฉลองกัน
โอ้กูก็อยากไปแต่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เออ เรา
เออเมื่อวานไอทีมันชวนกูบอกว่าจะมี
อ่า
ปาร์ตี้อะไรนะ reunion ปะเออ reunion ของม.6 ไปไหม
อ่า
เย็นนี้จ้ะ
เอ้ยน่าสนมึงที่ไหนวะ
สยามไง
เออกูเอาด้วยเดี๋ยวขอดูตารางก่อนละกันนะ
อืมอืม
เฮ้ยมึง กูลืมไปเลยอ่ะวันเนี้ยกูนัดอุ่นไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมึงวันเดียว
เฮ้ย
ไปกับกูนี่แหละ
มึงแต่ว่าอุ่นแฟนกูนะเว้ยกูจะทิ้งให้น้องอยู่คนเดียวได้ไงอ่ะ
มึงลาไปบอกน้องว่าขอไปวันเดียว ไม่มีมึงวันเดียวน้องเขาไม่ตายหรอก โหไปกับกูนี่แหละ ลายเลยลายเลยจ้า
ก็ได้วะ
กูจะพามึงไปเมาแล้วกูทิ้งเพื่อนม .6 มาก
4 โมงแล้วพี่บัวไปไหนเนี่ย
อยากเจอยังไงได้ไหม
อืม ได้แล้วเดี๋ยวกูว่าน้องคงหาทางกลับเองอ่ะ
โอเคค่ะเริ่มเลย
โอ้ยแล้วอุ่นจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
อุ่น พี่มาหาแล้วนะ เป็นไงบ้าง วันเนี้ย พี่ซื้อช่อดอกไม้ที่อุ่นชอบมาฝากด้วยนะ ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหมเนี่ย อุ่น วันนั้นน่ะ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนะอุ่น พี่ขอโทษนะ ขอโทษนะอุ่นพี่ผิดเองพี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนะอุ่น ขอโทษ ที่พี่ละเลย ขอโทษ ที่พี่ดูแลอุ่นไม่ดีนะ พี่ขอโทษนะอุ่น ขอโทษ อุ่นรู้ไหม ถ้าวันนั้นพี่รู้อะ ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ พี่จะไม่ปล่อยมืออุ่นไปเด็ดขาดเลยนะรู้ไหม อุ่นต้องหลับให้สบายนะเข้าใจไหม พักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่อะ จะอยู่ให้ได้เหมือนที่อุ่นบอกพี่ไว้เลยนะ อุ่นเกิดอาการแพนิคหลังจากวันที่พ่อของอุ่นได้จากไป เพราะเกิดอุบัติเหตุขณะข้ามทางม้าลาย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดในภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมาจากเหตุการณ์สมมุติ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของคนที่เป็นโรคนี้จริงๆว่า เราทุกคนควรจะดูแลและให้ความใส่ใจต่อคนที่เป็นโรคนี้ เพราะอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่เราเองก็อาจจะไม่รู้ตัว
เป็นธรรมดาที่คนเราต้องเสียใจ หากใครในชีวิตต้องเดินจาก ไม่มีข้อแม้ถึงแม้จะรักเธอมาก ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ย้อนกลับไป หากวันพรุ่งนี้ฉันจะไม่มีเธออยู่ ให้เธอรับรู้ไม่จำเป็นต้องห่วงใย เกิดมาเพื่อจากไปจดจำเธอไว้ลึกๆในใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง